ที่เรามีรถเนี่ย motorlance motorlance จะไม่ต้องไป search Google นะเพราะคิดเองเป็นคำที่คิดเอง ก็คือ motorcycle บวก ambulance ก็เป็น motorlance ผมว่านี่เป็น ได้เป็นการบัญญัติคำครั้งแรกในโลกนะ motorlance ซึ่งนี่สำคัญนะเพราะมันตอบโจทย์ กรุงเทพอะยังไงก็รถต้องติดถูกไหมถ้าเข้าไปถึงได้เร็วก็สามารถช่วยไอ้ผู้ป่วยที่ฉุกเฉินได้ ผมว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่เลยครับที่ผมว่าจะเปลี่ยนแปลงระบบสาธารณสุขอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยแต่ว่าก็ต้องกราบเรียนท่านรองปลัดท่านผอทั้งสำนักแพทย์สำนักอนามัย คือทำอันเดียวไม่ได้หัวใจของการทำ sandbox คือพอสำเร็จแล้วต้องสเกลให้ได้ ทำยังไงที่จะมี motorlance อย่างเงี้ย สามร้อยคันทั่วกทมทำไงให้จะมีรถที่ คอม commulance commu คือ communication ambulance คือสามารถ communicate กับหมอได้ให้มีทุกเขตเขตละสามสี่คันลงไปหาชุมชนนะทำไงให้มีศูนย์เด็กอ่อนเมื่อกี้ชอบมากเลยนะที่ผ่านมาจุดช่องว่างคือเด็กสามเดือนถึงสองขวบไม่มีที่ไป ไอ้ศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนรับเด็กสองขวบทั้งหมดถามว่าพ่อแม่ลางานได้สามเดือนหลังคลอดจะเอาลูกไปฝากไว้ที่ไหนที่มีคุณภาพถ้าเรามีศูนย์เด็กเล็กเลยเด็กอ่อนเลยอย่างที่สามเดือนถึงสองขวบถ้ามีนะผมว่าเศรษฐกิจจะ ดีขึ้นเยอะเด็กจะมีคุณภาพขึ้นเยอะเลยที่มี มีการดูแลการดูแลการพัฒนาการในช่วงสองขวบเนี่ยอย่างดีเพราะเพราะว่าช่วงสองขวบเป็นช่วงที่เด็กพัฒนาการดีที่สุดผมว่าหลายมิติของ sandbox วันนี้จะเปลี่ยน การสาธารณสุขของกรุงเทพอย่างไม่น่าเชื่อนะครับก็ต้องขอบคุณแต่ว่าอย่างที่เรียนต้องทำสเกลให้ได้คือไม่ใช่ทำวันนี้ถ่ายรูปเสร็จเลิก ไม่ได้ อีกหนึ่งเดือนต้องบอกเลยว่าขยายไปแค่ไหนสองเดือนขยายไปไหนเมื่อไหร่ที่จะเสร็จทั้งกรุงเทพมหานครหนึ่งปีได้ไหมนะเรามี กองทุนที่สามารถจะเอาเงินมาช่วยตรงนี้ได้เรามีและที่ผมว่าชื่นใจอย่างคือหลายอย่างอันนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณของ